ลูกกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะลูก
แต่งตัว
ที่เจ้ากลับมาคือพ่อพ่อ
ไหนดูสิ
วันเด็กใส่ชุดนักเรียนมาด้วย เด็กช่างด้วย
ช่างไหน
ไม่รู้ ช่างเขาเถอะ
เออ พ่อตั้งใจไว้แล้วนะลูกนะ
พระเจ้าค่ะ
หากแม้ว่าเจ้าศึกษาวิชาที่พ่อส่งให้เจ้าไปเรียนสำเร็จเวลาใดแล้วก็ กลับมาถึงวังหลวงของเรา พ่อจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินลานาไทยลูกพ่อ
อ๋อรับได้เก้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะทรงได้โปรดอัจฉริยโทษเป็นพ้นเกล้าปัจจุบันนี้นครธมยกกองทัพมานำโดยองค์กษัตริย์แสนคำเมืองพุทธเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น ฮะ
แสนคำเมืองยกกองทัพมา
ก่อน
ให้ตายสิวะ ไอ้พวกหนอนบุ้ง คิดจะมากระตุกหางเหี้ยอย่างกูอย่างนั้นหรือ จะไม่ปล่อยให้มึงหลุดมือไปแน่ทหาร
พะยะค่ะ พะยะค่ะ
จัดเตรียมกองทัพวันนี้กูจะตัดศึกนครธม
รับด้วยเก้าพี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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  มึงเป็นใครเนี่ย
อะไร
ของฟัง
พ่อ พ่อกูมองไม่ได้แล้วเนี่ย
หมายพ่อ
มึงทำอะไรเนี่ย
ลำไงยกทัพ
เราเนี่ยจะต้องขอกองทัพเสด็จพ่อไปตัดศึกกับแสนคำเมืองและเจ้าเป็นใคร
อ่ะตดพลไงอย่างสอนรามไง ตะละมับชับชะอย่าโลเละ
ไม่ต้อง
สวยมะสวยมอย
เฮ้ยสวยมอง
สวยมองเออ
เห็นจรมันแล้วนึกได้
เห็นพ่อ
เอาขำไปเลย
เจ้ากูไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใจเย็นพระเจ้าค่ะแสนคำเมืองเป็นสหายที่ดำเนินวิชากับว่า
อนุ
ตายซะ ก็รู้ว่ารองเท้ามันลื่น ไปเอาอะไรมาเนี่ย
ไอ้นี่ไงออนเน็ต
โอ้
โอ้โหไปเอาเนตมา
ออนเน็ตออนเน็ต
กินทุกวันเลยเหรอ
เอากินทุกวัน
กินแล้วเป็นไง
กินแล้วดีสุขภาพดี
ไหนลองดิลองดิ เออ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
อะไรวะนะ
ทำไมมากินออนเนตแล้วเป็นขนาดนั้นอ่ะ
กลัว กลัวนี่
เออเออยกทัพมาแล้วกองทัพมา
นี่ว่าเนี้ยไม่ใช่ออนเนตแล้ว
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าน้ำกระท่อม
ไม่ใช่
ลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
ออกไปรับศึกครั้งนี้เอาไว้ หากแม้ว่าเจ้าทำได้ กลับมาถึงวังหลวงพ่อจะแต่งตั้งให้เจ้า เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินล้านนาไทยลูก
เราได้ก้าวพระเจ้าค่ะ
แล้วไปก้าวเพชรพระบาท
พ่อก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปพี่ข้าฝ่าพระบาท
มีกำลังแล้ว เราไปตัดศึกมันไม่ต้องกลัวฝ่าบาท
น้อมคำนับรับบัญชาจากองค์บิดาศรีวิชัย ไอ้เพื่อนเลวเลวไหล ไม่มัวช้าใหญ่เยือง หัวใจมันแค้น
อะไรขนาดนั้น
แสนจะข้างวันนี้คงยังไม่อยู
ไก่ข่วดนึงแจ๋วเลย
ไม่ปลองดองมาลองดู มันมาลบหลู่หาเรื่อง มึงเป็นอะไรเนี่ย
ได้กำลังแล้วไง
เมื่อมันมาเก่งเบ่งความเก่า
ใช่อะไรมาวะ
อยู่ไป สูญเปล่า สิ้นเปลืองผ่านเคลื่อนกองทัพ
เชิญเสด็จ
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
อ้าว เย้